ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาเดนของวันนี้มาเดนส์ก็มีงานเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ AFK Journey นะครับพ่อแม่พี่น้องชาว AFK Journey ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาต่อกันกับ patch ล่าสุดที่อัปเดตแล้ววันนี้วันแรกนะครับ วันที่ 1 สิงหาเดือนใหม่นะครับ ฤกษ์งามยามดีสำหรับเดือนใหม่เพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวของแพ็คทั้งหลายในร้านค้าก็เปิดให้เราซื้อนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ พวกจดหมายดำพวกตั๋วสุ่มกาชาแสงมืดนะครับรายเดือนเนี่ย สวยงามและวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของ Pandora แม่กล่องงามนะครับ คือต้องบอกว่าตัวนี้มันแบบวิบวับวิบวับแล้วเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากเลยนะครับตั้งแต่มาแต่ก็นะครับอย่างที่คุยกันไปในคลิปที่แล้วที่ได้ไปลอง test Pandora ให้ทุกคนดูกันนะครับก็โดยรวมเนี่ยตัวนี้เป็นตัวละครสาย support ที่มีความน่าสนใจมากๆ แต่นะครับก็อย่างที่มีคนให้ความเห็นด้วยแล้วก็ผมเห็นด้วยอย่างเต็ม 100% เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นสาย support สาย support เยอะมากนะครับตอนนี้สาย support เยอะเต็มไปหมดแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตัวเก่าๆก็ตกงานกัน หลายตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมิเคล่าโคโค่นะครับใครอีกอะ ซอนย่านี่ยังได้อยู่นะแต่ก็เกือบๆตกแล้วนะครับแล้วมีใครแต่ซอนย่าก็ยังได้อยู่นะมีตัวไหนอีกที่เป็นสาย sup ที่มันเคยเด่นรอบที่แล้วตอนนี้ก็คือเริ่มตกแล้วเพราะว่า สาย support เยอะมากนะครับและตอนนี้ Pandora ก็มาเป็นสาย sup ด้วยนะครับและตัวนี้เป็นเผ่า Dimension นะครับไม่ใช่เขียวเหลืองแดงฟ้านะครับก็คือพิเศษเป็นตัว limited อีกหนึ่งตัวนะครับคล้ายๆนัสึเลยดังนั้นเนี่ยถามว่าเปิดไหมเก่งไหมไม่รู้แต่เปิดไว้ก่อนนะครับตัวนี้ยังไงผมก็จะเปิดแน่นอนนะเพราะว่าด้วยความดีไซน์สวยงามความน่าเล่นความน่าค้นหานะครับเรื่องของ story เป็นกล่อง Pandora นะครับพิศวงแล้วก็เป็นตัวละคร limited ด้วยที่เป็นตัว Dimension นะครับดังนั้นเนี่ยใครมีงบแนะนำให้เปิดไปแล้วกันส่วนการใช้งานเก่งไม่เก่งเดี๋ยวผมพามารีวิวในคลิปถัดไปนะครับฝากติดตามกันด้วยเราใช้งานแล้วก็มารีวิวให้ดูการครบถ้วนเลยว่าจะเป็นการตีบอสการผ่านด่านหรือว่าการเล่น PVP นะครับ แต่เบื้องต้นนะตอนนี้นะครับที่เราดูกันไปในคลิปที่แล้วที่ผมไปลอง test ในเซิร์ฟ test มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากใน PVP นี่ยิ่งโหดเลยส่วนในการตีบอสก็อาจจะพอใช้ได้แต่ต้องลองดูนะครับว่ามันจะ เป็นอย่างไรเพราะมันมีข้อดีข้อเสียทีนี้ดีเสียไงเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กันเรื่องของ skill กันก่อนเลยนะครับสำหรับแม่แพนโดราแม่กล่องงามของเราไปดูกันเลยดีกว่าไป นี่นะครับสำหรับตัว Pandora นะครับ
I adore precious things like this jewelry here.
ก็ตัวนี้อย่างที่บอกไป ว่ามันเป็นตัวเผ่า คลาส S ก็คือเป็นสีเหลืองนะครับ
And of course,
แล้วก็เป็น
this box.
Dimensional นะครับ แล้วก็เป็นสาย sup นะครับ support คือ support ข้อดีก็คือใช้ได้หลากหลาย แต่ก็นะมันก็ทดแทนกันได้อะอย่างเช่นตอนนี้มีเวลาล่าก็เป็น support ตัวล่าสุดที่มีมา ซึ่งมันก็เป็นตัวที่ดีนะครับ แต่มันดีคนละแบบ เอ้ยผมชื่นชมนะเกมนี้คือมันทำตัวละครมาใส่ sup เยอะใช่ปะแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีหน้าที่ต่างกันที่ค่อนข้างโดดเด่น คือมันไม่ได้ทับซ้อนกันมากแล้วกันเอางี้ คือถ้าสมมติเราจะใช้ตัว buff ที่เป็น buff damage เลยแล้วก็ใช้ซอนย่าอ่ะ buff damage ได้2ตัวอ่ะถ้าเราจะใช้ buff แบบเพิ่ม own stat แล้วก็ buff heal buff โล่ด้วยอ่ะเราใช้เวลาอะไรเงี้ย คือแต่ละตัวมันใช้งานได้แตกต่างกันนะครับแต่นั้นเวลานี่ก็อีกหนึ่งตัวที่แตกต่างกันไปด้วยนะ เดี๋ยวดู skill กันนะครับ ตัวนี้ตี 5 ช่องเลยนะครับ มาเรามาดูเรื่องของวิเคราะห์ตัวนี้กันก่อน คลิปนี้ผมจะพามาดูรีวิว skill ของแท้แล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนที่จะเปิดกันในตอนถัดไปนะครับ มา Pandora นะครับ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่มีbackground มี story เกี่ยวกับกล่องวิเศษกล่อง Pandora นะครับ กล่องงามเลยนะ เออ เป็นกล่องพิศวงนั่นเองนะครับ ซึ่ง ulti ของแม่เนี่ยนะครับ ให้ดูความสวยงามก่อนอย่างเช่นเคย
Bring ruin to this world.
วืบ สวยจะจัดนะครับ แค่แอนิเมชันก็
Bring ruin to this world.
สวย แล้ว ฟึบเลย คือ ulti เป็นการเปิดกล่องนั่นเองนะครับ ก็คือเปิดกล่อง Pandora ออกมา ซึ่งไอ้ passive ก่อน ulti ของ skill ulti เนี่ย passive มันคือ Pandora นะครับ จะPandora is protected by hope and is not affected by this skill ก็คือ Pandora เนี่ยจะไม่โดน skill นี้ เพราะว่าอะไร skill นี้เนี่ยพอใช้ปุ๊บนะครับ มันจะทำให้ทุกคนในสนามรบ ทุกคนในสนามรบเลยนะ จะติดสถานะหวาดกลัวนะครับ fright เนี่ยสถานะหวาดกลัวทำให้ทุกคนเนี่ยแตกตื่นนะครับ ไม่เข้ามาตีกัน คือมันจะเป็นช่วงหนึ่งก็คือ 5 วินาทีอะ5 วินาทีเลยนะครับ ที่จะทำให้สนามรบเนี่ยหยุดการตีกัน <laughs> เพราะว่าทุกคนกลัวเฮ้ยกล่องผีศาจกล่องปีศาจมาทุกคนกลัวนะครับ เป็นระยะเวลา 5 วิ แถมนะครับลดเลือดทำ damage เลือดนะครับ 50%บวก 5% HP per 0.5 second นะครับ ก็คือทำ damage เป็น dot ด้วยทั้งหมด 5 วิเลยนะครับ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ไอสถานะหวาดกลัวนี้หายไปก็คือครบ 5 วิแล้วเนี่ย พลังโจมตีของทุกคนที่หวาดกลัวเนี่ยจะลดลง 10%เป็นระยะเวลา 8 วินะครับ ซึ่งมัน stack ได้ 3 ที แปลว่าถ้าเกิดแม่แพนโดล่าเราไล่ ulti ครบ 3 ครั้งเนี่ย ทั้งสนามเนี่ยนะ พลังโจมตีลดลง 30%อันนี้อยู่ในเงื่อนไขว่ามันอยู่ใน 8 วินะครับ ก็คือถ้าไปใน 8 วิเราไล่ ulti ครบ 3 ทีได้คือลด 30%เลยนะ ตีเบาจัดเลย แต่คงจะเป็นไปได้ยากนะครับที่ 8 วิแล้วมันจะอยู่ครบ 3 stack นอกจากเราจะมีตัว boost mana เยอะๆ ซึ่งเราไม่ค่อยใช้ขนาดหรอกนะครับ อ่ะทีนี้นี่คือเป็น effect skill ultimate นั่นเองคือเปิดกล่องทำให้ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายนะครับ ย้ำก็คือทั้งฝั่งเราและฝั่งศัตรูจะติดสถานะหวาดกลัวไม่มีใครตีกันในสนามก็คือมันจะวิ่งออกจากกันนะครับ แล้วก็ทำ damage เป็น dot ด้วย แล้วก็ทุกคนในสนามรบนะครับ ทุกคนนะฝั่งเราและฝั่งศัตรูพลังโจมตีลดลง 10% นะครับ อันนี้คือดีมาก คือมันดียังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน คือไอตัว Pandora เนี่ยมันเอาไปเล่นกับทีมยื้อได้ดีนะครับ ทีมที่ต้องแบบต้องใช้เวลารีด ulti ก่อน ยังไม่ต้องรีบฆ่ากัน คือมันจะมีทีม 2 แบบในการเล่นเกมนี้แล้วกันในการ PvP แล้วกันเนาะ PvP เนี่ยมันจะมี 2 สไตล์ ก็คือสไตล์ที่แบบ burst smash เปิดเกมปุ๊บโอ๊ยตุ้มตามตุ้มตามแม่งตายหาละนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น meta ปัจจุบันที่เขาเล่นกันเยอะ อีก meta หนึ่งก็คือทีมยื้อที่อาจจะยังมาช้ายังไม่ค่อยเด่น แต่มีพอมีแม่ Pandora มาเนี่ย ผมคิดว่าคงจะใช้ดีมากขึ้น ไม่ว่าจะเล่นกับตัวเบลันตัวใหม่ หรือจะไปเล่นกับตัวที่มันต้องยื้อแล้วใช้ ultimate หนักๆนะครับ แม่ Pandora ช่วยได้เยอะ เพราะว่า ulti มันทำให้เกิดระยะเวลา gap 5 วินาทีเลยนะครับ ที่จะยื้อให้เพื่อนเราเนี่ยอย่าเพิ่งตีกัน เก็บ ulti อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปั๊ม ulti ปั๊มเลือดได้ด้วย แล้วทำ damage ได้ด้วยนะเดี๋ยวมาดู skill ถัดไปกันต่อนะครับ skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ย เมื่อเริ่มเกมนะครับ Pandora เนี่ยเมื่อเริ่มสนามรบเลยนะเมื่อเริ่มการต่อสู้เลยนะครับ Pandora นะครับจะดึงเพื่อนตรงนี้นะครับ rearmost ally ก็คือเพื่อนตรงเนี้ยจุดเนี้ยดึงเข้ากล่องนะครับทำเพื่อนนะครับเพื่อนไม่ใช่ศัตรูทำให้เพื่อนคนนี้เนี่ยติดสถานะ อมตะก็คือไม่ตายเพราะว่ามันอยู่ในกล่องนั่นเองนะก็คือเพื่อนหายไปในสนามหายจากสนามไปเลย1คน นะครับแล้วก็ หลังจากผ่านไป4วินะครับเพื่อนจะออกมาจากกล่องนะครับโดนกล่องดูดกล่องแดกเข้าไป4วินะครับแล้วก็ออกมาพอออกมาเนี่ยจะได้ Energy 1,000 เลยนะครับแล้วก็ยังได้ 35% บวก 5% พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 35% ระยะเวลา10วิ คือพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 35% นี่เยอะนะ คือเอาง่ายๆนะครับถ้าดูจาก ulti นะ ulti เนี่ยมันทำให้ทั้งสนามลดโจมตี 10% กล่องนี่จะดูดเพื่อนเข้าไปและปล่อยออกมาภายใน4วิเพื่อนคนนี้ตีแรงขึ้น 35% คือไอตัวเนี้ยมันจะตีแรง 35% ในขณะที่คนทุกคนในสนามรบตีเบาลงอะนะครับคือมัน mechanic มัน strategy ดีมากนะครับแถมเพื่อนคนเนี้ยได้ energy เพิ่มขึ้น 1,000 นะครับอย่างที่เราได้ test กันไปรอบที่แล้วเนี่ยตัวที่ใช้ได้ดีก็คืออย่างเช่น Cryonaia นะครับเพราะว่ามันใช้ ulti ใช้ energy เยอะและ ulti ออกทีคือตายเกลี้ยง ดังนั้นถ้า Cryonaia ออก ulti ได้ก่อนมีโอกาสชนะมากเลยนะครับใน PvP อะไรเงี้ยนะครับก็คือมันจะเป็นตัวในพลิกในสถานการณ์ใน PvP ได้เลย ถามว่าเล่นตีบอสได้ไหมก็คงจะได้นะครับเพราะว่ามัน buff โจมตีถึง 35% เลย และแถมทำให้บอสตีลดลง 10% ด้วยนะตีเบาลงด้วยเราก็จะอยู่ในสนามได้นานมากขึ้น นะครับเพิ่ม energy ให้อีกต่างหาก เดี๋ยวลองดูนะว่ามันตีบอสได้ดีขนาดไหนแต่เท่าที่ดูทรงตอนนี้ PVP จับแน่นอน นะครับเฮ้ยผมลืมดูครับนี่พอเลเวล4นะครับ skill เนี้ยเพื่อนมันโจมตีบวก 50% บวก 5% ของ Attack ตัวนี้เลยนะ เฮ้ยโหดจัดเลยว่ะ บวก 5% คือเพิ่ม 50% เลยนะครับเกือบเท่าตัว ตีแรงขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับ สุดจัดนะ เดี๋ยวลองดูกันว่าจับแค่ไหนนะครับถัดมา skill ที่3นะครับ skill ที่3เนี่ยมันจะ passive ก่อน นะครับก็คือทุกครั้งที่ Pandora ใช้ skill ทุกครั้งที่ Pandora ใช้ skill นะครับใน Passive จะ Pandora เนี่ยจะเติมเลือดนะครับ จะเติมเลือดแล้วก็เติม Energy ให้กับตัวละครที่ออกมาจากกล่อง คือตัวที่ออกมาจากกล่องเหมือนเป็นลูกรักของ Pandora เอ้ยนี่ลูกกูเองนะเอาเข้ากล่องไปออกมานะครับเพราะฉะนั้น Pandora เมื่อไรก็ตามที่ Pandora ใช้ skill นะครับ Pandora จะ heal และเติม Energy ให้เพื่อนคนนั้น 1 คนนะครับและในขณะเดียวกันนะครับกล่องเนี่ยก็จะทำการสาปทุกคนในสนามรบติด debuff corruption นะครับซึ่ง debuff นี้มันเป็น debuff ถาวร จะทำให้ทุกคนเนี่ยโดน damage เพิ่มขึ้น 10% ทั้ง 2 ฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายศัตรูฝ่ายเราแล้วก็ตัว Pandora เองด้วยนะครับซึ่งไอ้คำสาปเนี่ยมันจะสุ่มนะเอางี้คือมันจะทำให้ติดตัว Pandora ก่อน Pandora เนี่ยยังไงก็โดนคำสาปละเพราะว่าไปเอากล่องมาเล่นนะซนนะครับซนไปเอากล่องมาเล่นนะ Pandora ติดคำสาป corruption แล้วครับ Pandora จะโดนตีแรงขึ้น 10% แล้วก็มันจะสุ่มอีก1คน อีกหนึ่งคนที่เป็นศัตรูขอโทษนะไม่ได้ฝั่งเราฝั่งเราไม่ติดคำสาปนี้นะมันจะมี Pandora ติดแน่นอน1คนและสุ่มอีก1คนที่เป็นศัตรูที่ยังไม่ติดคำสาปนี้ นะครับติดคำสาปไปทีนี้ไอ้คำสาป Pandora เนี่ยจะ stack ได้ถึง4ครั้งนะครับผม ในขณะที่ศัตรูเนี่ยจะไม่ stack คือ Pandora stack ได้คนเดียวแปลว่าศัตรูเนี่ยมันจะติด debuff corruption คำสาปกล่องเนี่ยได้แค่1 stack เท่านั้น และมันจะคอยสุ่มมาทีละรอบนะครับทุกครั้งที่ Pandora มันใช้ skill เนี่ยไอ้กล่องนี้ก็จะปล่อยคำสาปมาส่วน Pandora จะติดแน่นอนและ Pandora จะสะสม stack debuff นี้ได้ถึง4ทีทีนี้คำถามนะครับแล้วมันจะติดทำไมเพราะว่าติด4 stack แล้ว Pandora มันจะต้องโดนตีแรงขึ้น 40% Pandora มันจะตายไวมากนะครับผมบอกเลยว่า Pandora มันจะตายไวมากเพราะมันโดน debuff แรงขึ้น 40% นะถ้าครบ4 stack แต่ทีนี้นะครับมาดูกันต่อมันมีเงื่อนไขลึกลับซ้ำซ้อนมากคือทำให้ตัวเองตายเร็วทำไมแต่ก็เข้าใจนะ mechanic เพราะว่ามันเป็นกล่องต้องห้ามกล่องปีศาจนะครับไปเล่นกับมันก็โดนคำสาปไปนะครับ Active นะครับคือเมื่อไรก็ตามนะครับ Pandora เนี่ย Pandora skill ใช้ skill นี้เมื่อไหร่นะครับจะทำการสุ่มศัตรูนะครับ จะทำการ debuff ศัตรูนะครับในระยะ เป็นระยะเวลา10วินะครับทำการ debuff ศัตรูในระยะ10วินั่นเองแล้วก็จะทำการ debuff ศัตรูที่ยังไม่ติด status นี้ก่อนก็คือศัตรูที่ยังไม่ติด debuff เนี่ยพอกดใช้ปุ๊บไอศัตรูตัวนั้นจะโดน debuff นี้เลยทันทีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือนี่นะครับ ทีนี้ stack ของ Pandora ที่โดนคำสาปของกล่องเมื่อกี้ที่โดนสะสมได้4 stack เนี่ยนะครับ ตึ๊ด main good Pandora current the number of unique debuff is equal อ๋อโอเคคือคำ Pandora ใช้ skill นี้นะมันจะทำให้ศัตรูติด debuff นะครับซึ่งจะติดกี่ debuff เนี่ยขึ้นอยู่กับ stack ของ Pandora ที่ Pandora มันติดคำสาปอยู่ ดังนั้นถ้าเกิด Pandora เราโดนคำสาปกล่อง4 stack นะเพราะมันสะสมในสูง4 stack และ Pandora ใช้ skill นี้ปุ๊บศัตรูนะครับจะโดน debuff 4 stack เลย นะครับซึ่ง stack debuff มีอะไรบ้างมีลดความเร็วมีลดการเติม energy มีลดเลือด นะครับแล้วก็ลดการโจมตีธรรมดา ทำให้ตีมิดอะทำให้ตีไม่โดนด้วยนะ นี่คือ 4 debuff ที่จะทำให้ศัตรูติด ดังนั้นถ้าเกิดว่าเล่นไปแล้วแพนโดล่ามันกดโดน4 stack เมื่อไหร่ และแพนโดล่าใช้ skill นี้เมื่อไหร่ศัตรูนะครับจะโดน4 debuff เลยนะ4 debuff ก็คือกากไปเลยอะทั้งเลือดน้อยลง ทั้ง Energy ไม่เติม <laughs> ทั้งความเร็วลดลง แถมยังตีไม่โดนอีกต่างหาก เอ้ย อันนี้ผมมองว่า PP ดีมากนะ เล่นทีมยื้อ ทีมยื้อมาแน่นอน เพราะมันต้องยื้อให้แพนโดล่าโดน4 stack และแพนโดล่าต้องไม่ตายนะครับ เพราะว่าแพนโดล่าโดน4 stack ปุ๊บแพนโดล่าจะโดนตีแรงขึ้น 40%เลยนะครับ ทุกท่าน สุดจัดปะล่ะ แถม heal เพื่อนด้วยนะ heal เพื่อนเติม Energy ให้เพื่อนที่ออกมาจากกล่องด้วยนะ คือดูดีมาก อ่ะ มาดู skill กันต่อนะครับ3 skill แรกก็คือวาวซ่าแล้วนะ skill ที่ 4 นะครับ skill ที่ 4 นี่คือ อันนี้แพนโดล่าจะเพิ่ม Max HP โอเค แล้วก็จะเพิ่มเป็นส่วนเติมอีก 6%หลังจากที่ถูกคำสาปของกล่อง เอ้ย อันนี้ดีมาก เพราะว่าไอ้คำสาปกล่องเมื่อกี้ที่ติด4 stack มันโดนแรงขึ้น 40%ดังนั้นถ้าเราสามารถปลดถึง skill 4 ได้แพนโดล่าจะถึกขึ้นเลือดเยอะขึ้น เอาอย่างนี้เลือดเยอะขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยนะ เพราะว่าอัพเต็มก็คือเพิ่มขึ้น 24%เลือดเพิ่มขึ้น 20%แถมถ้าโดน debuff กล่องนะครับ เลือดเพิ่มขึ้นอีก 12%เลยนะครับ ก็คือไม่ตายง่ายแล้วกันเอางี้ทำให้แพนโดล่าไม่ตายง่าย ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำถ้าจะเล่นแพนโดล่าผมว่าต้องปลดถึงอันนี้แหละ อันนี้ตอนนี้นะณตอนนี้ เพราะว่าถ้าคุณไม่ปลดอันนี้เนี่ยโดนเสียแตกยังไงก็ร่วงนะครับ โดนแรงแน่นอน อ่ะ มาดูกันต่อ ปลดอาวุธแล้วจ้าบไหมครับแพนโดล่า หลังจากแพนโดล่าตายนะครับแพนโดล่าจะทิ้งกล่องแพนโดล่าเอาไว้ในสนามรบนะครับ ซึ่งไอ้กล่องนี้เนี่ยมันจะทำการเก็บรวบรวม Energy เรื่อยๆ และกล่องไม่มีทางตายนะครับ เก็บรวบรวม Energy เรื่อยๆ พอ Energy เต็ม 1,000 นะครับ จะทำการปล่อยพลังนะครับ ปล่อยพลังไอ้คลื่น skill ulti นั่นแหละ เอ้ยทำให้ทั้งสนามเนี่ยเอานะ Alice Panic Projection อาจจะก็คือปล่อย ulti อีกเรื่อยๆนะครับ ปล่อย ulti อีกเรื่อยๆนะ แล้วก็ทุกๆ 5 วินะครับ จะทำการสาปศัตรูให้ติด debuff ด้วย ว้าวซ่าไหมล่ะ คือผมบอกเลยว่าเล่นทีมยื้อได้ดี เล่น PP โหดจัดๆ แน่นอน เพราะว่าถึงแม้แม่นางจะตายไปแล้วนะครับ แม่นางยังทิ้งกล่องพิศวงเอาไว้ ซึ่งไอ้กล่องพิศวงนะ Energy เต็มนะครับ ปล่อย ulti เรื่อยๆ ทีมยื้อถ้ายืนสนามได้นานยังไงก็ชนะนะครับ ถ้ามีแพนโดล่า แถมทำให้ศัตรูติด debuff ด้วยนะครับ ทุกๆ 5 วิ ทุกๆ 5 วินะครับ ทุกๆ 5 วิเลยนะ และถ้าเกิดอัพถึงเลเวล3นะครับ Pandora Attack Reduction Effect on Enemy Become โอ้โห ถ้าถึงเลเวล3นะครับ ปล่อย ulti Panic คือปล่อย ulti เมื่อไหร่เนี่ย คือปกติเนี่ยปล่อย ulti นะครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยตีเบาลง 10%เป็นระยะเวลา 8 วิ แค่ 8 วินะ แต่ถ้าเกิดคุณอัพอาวุธเนี่ยถึงเลเวล3นะครับ ก็คือบวก 15 นะครับ บวก 15 ใช่ไหมถ้าผิดขออภัยนะครับ จะทำให้ debuff โจมตีลดลง ตีเบาลงของศัตรูเนี่ย อยู่ตลอดไป โคตรจ้าบ โคตรดี เล่น PP ได้ไอเล่นตีบอสได้แน่นอนเพราะว่าทำให้บอสตีเบาลงและแถมมี damage จากตรงนี้เพิ่มขึ้น damage อาจจะไม่ได้หวือหวานะแต่ทำให้บอสตีเบาลงเยอะขึ้นแน่นอนแถมมันเป็น permanent ด้วยอะติดตลอดอะ debuff ติดตลอดเลยอะจนจบการต่อสู้เลยอะคือทีมยื้อมาแน่นอนว่ะผมดูทรงแล้วน่าจะต้องลองดูนะ ทีนี้ ulti นะครับ ulti ทำอะไร เพื่อนที่เราเข้ากล่องไปเนี่ยจะ ถูกปกป้องโดยความหวังนะครับความหวังของกล่องพิศวงนี้ทำให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยไม่ติดสถานะตื่นตัวนะครับไม่ติดสถานะตื่นตัวแตกตัวตื่นตูมหวาดกลัวนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อไรก็ตามที่ ulti ของแพนโดล่ามันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนแพนโดล่ามีชีวิตอยู่ปล่อย ulti ปุ๊บหรือตอนแพนโดล่าตายไปแล้วกล่องปล่อย ulti ปุ๊บทุกคนหวาดกลัวนะครับยกเว้นเพื่อนคนนี้ที่ถูกเลือกนะครับเพื่อนที่กล่องเลือก เพื่อนจะสามารถเข้าไปหวดศัตรูได้ในขณะที่ทุกคนหวาดกลัวโคตรดี คือถ้าจะเล่น PP เนี่ยต้องสุดนะครับถ้าจะเล่น PP ต้องสุดเอ้ยแต่ถ้าจะเล่นตีบอสยังไงก็ต้องสุดเหมือนกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตีบอสเนี่ย การที่ทำให้ศัตรูหวาดกลัวเนี่ยฝั่งเราก็จะตีบอสไม่ได้ไงมันจะเสียเวลาไปประมาณ5วิเลยนะที่จะทำให้ตีบอสไม่ได้ไม่มีการทำ damage เกิดขึ้นไประยะเวลา5วิเลยนะครับดังนั้นต้องอัพให้สุดถึงจะเล่น work มันจะได้5วินั้นกลับคืนมาแถมเพื่อนได้โจมตีเพิ่มขึ้น 50% จาก skill buff อันที่2นะครับแถม heal กับเพิ่ม energy ให้เพื่อนด้วยผมว่าเล่นตีบอสได้ดีว่ะดูทรงแล้วอะ เพราะว่ามัน buff โจมตีแรงมากเพิ่มพลังโจมตีแถมเพิ่มเลือดเติมเลือดเติม energy ให้ด้วยลดพลังโจมตีศัตรูด้วยบอสที่เตียงแรงนี่ง่อยแน่นอน เฮ้ยผมว่าต้องจัดนะดูทรงจาก skill เราต้องโดนว่ะแต่ทีเนี้ยมันจะว้าวซ่าไหมเดี๋ยวต้องลองดู test กันต่อไปเดี๋ยวผมจะ test ดูกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนี่ให้ดู skill ของแม่กล่องงามกันนิดนึงนะสังเกตนะครับเห็นไหม stack debuff แพนโดล่า1 stack แล้วเนี่ยมันไล่ stack debuff ใส่ศัตรูนะครับศัตรูโดน2แล้วครับ โดน debuff 2อันเห็นปะ นี่ ulti กล่องปุ๊บนี่เห็นปะมันจะหวาดกลัวทั้ง2ฝั่งนะทำ damage เป็น dot เหมือนติดพิษนะครับ อันนี้ buff ให้เพื่อนนะครับ buff เพื่อนแล้วก็ heal ปุ๊บปุ๊บพอเพื่อนโดนแดกเข้าไปอะไรเงี้ยเห็นปะ ไหนปะเห็นนะดู debuff ดิ4 debuff เนี่ยครับอันนี้คือ4 debuff เพราะว่าแพนโดล่าโดน4 stack เรียบร้อย นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่แพนโดล่าใช้ skill เนี่ยแพนโดล่าจะโดน debuff คำสาปกล่อง ถ้าครบ4 stack แบบนี้มันจะสุ่ม debuff ศัตรูเห็นไหม4 stack อะ4 debuff อะ คือทีมที่เล่นกับแพนโดล่าได้นะตอนนี้นะครับก็จะมีทีมแบบทีมใช้ energy เยอะอย่างเช่นทีมไครโอไนอาฮารักก็ดีนะเพราะเอาไปตบปุ๊บปุ๊บตอนที่ทุกคนหวาดกลัวต้องอัดเต็มนะอย่างหนึ่งคือทีมที่เล่นอินดริสไม่รู้อินดิสจะ comeback ไหมอินดิสจะพังงาดไหมนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยช่วยเสริม debuff ได้เยอะมากและอินดิสเป็นตัวละครที่เล่นกับ debuff ได้ดีมากๆนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แชร์ข้อมูลกับวิเคราะห์กันพอสมควรนะ
Bring ruin to this world.
ครับผิดพลาดอะไรต้องขออภัยด้วยและต้องบอกว่าตู้นี้นะครั้งนี้แล้วผมบอกผิดไปขออภัยด้วยเพราะว่าตกข่าวนะครับตกข่าวขอโทษทีตู้นี้นะครับมันสามารถใช้ตั๋วแดงได้แล้วมันไม่เหมือนนัตสึแล้วนะนัตสึคือถ้าเป็น Dimension เนี่ยมันใช้ตั๋วแดงไม่ได้นะครับอันนี้เป็นไม่มันคงไม่ใช่ตัว collab แหละมันเลยใช้ตั๋วแดงได้นะครับแต่ว่ามันตัวพิเศษเฉยๆเนาะใช้ตั๋วแดงได้นะครับและตั๋วดำนี้คือได้จากไหนพวกอีเวนต์ต่างๆนั่นแหละนะครับก็เปิดได้เหมือนกันได้2ตัวเลยเนาะดังนั้นใครสนใจดู skill และวาวซ่าก็จัดได้ใครอยากรอรีวิวก็ฝากติดตามที่ช่องเดี๋ยวเทปหน้าผมพามาดูกันนะครับว่าว้าวไหมแต่ว่าแม่สาวงามจริงๆว่ะขอบคุณนะครับใครที่แวะมาชมกันตลอดก็ขอบพระคุณมากและขอบคุณทุกคนที่ช่วยคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับแบ่งปันข้อมูลกันแล้วเดี๋ยวผมตอบคอมเมนต์เช่นเคยนะครับจะได้แชร์กันแล้วก็หวังว่าจะเป็นแบบเพื่อนทุกคนนะครับไว้เจอกันต่อในคลิปหน้าฝากติดตามกันด้วยนะครับและใครอยากสนับสนุนช่องนะครับสามารถกดร่วมชนชาวเกลือได้ที่ใต้คลิปเลยไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับ